สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหนูอองฟองนะคะ วันนี้เราไปซื้อดองกี้มา เดี๋ยวมารีวิวกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือดังหมูนะคะ ราคา 90 บาท จะมีแบบไม่ราดซอสแบบนี้ 3 สี แล้วก็มีแบบราดซอส มีนี่แต่แบบราดซอส แล้วก็มีอันนี้อันนึง 99 บาท อันนี้ 90 นะจ๊ะ นี่มากินกัน แป้งเขาหนึบมากเลย
รสอะไร
รสมันออกจะจืดนะ อันนี้ของญี่ปุ่นนะจ๊ะ
เต็ม 10
เต็ม 10 ให้ 9 มันไม่มีรสชาติ อันนี้นะคะ ข้าวปั้นหน้าหมูย่าง นี่เป็นแบบนี้ราคา 40 บาท มีหลายรสเลย วันนี้เราซื้อกันสีอะไร มันเป็นซอสเทริยากินะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกัน
เหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้งไหม ไม่เหมือน มีน้ำซอสไหม
มันต่างกัน มีน้ำซอสอยู่นิด
ๆ เต็ม 10
ก็ให้ 10 เลย มันอร่อยดี แล้วก็อันต่อไปนะคะ ต่อมาอันนี้ 35 บาท เป็นข้าวปั้นไส้บ๊วย เรามาชิมกัน ดูแปลกมากเลยนะ 35 บาท
รสชาติ
แบบออกเปรี้ยวๆ อ่ะ
อะไร
เปรี้ยวๆ เค็มๆ อ่ะ บอกไม่ถูกเลยนะ
เต็ม 10
3 ต่อไปของเป็นหมวดหมู่น้ำก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะ ราคาเท่าไหร่ พอไม่ติดอ่ะ ประมาณอันนี้ที่จำได้ 45 บาทเลยนะ
โอ้โห กินสตรอเบอรี่
มันก็คือนมสตรอเบอรี่ของไทย อันนี้ให้ 9 อร่อยอยู่ หวานไปหน่อย ต่อไปอันนี้นะคะ เป็นข้าวปั้นสอดไส้แซลมอนปรุงซอสเทริยากินะ อันนี้อยู่ที่ 40 บาทเหมือนกัน หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวมากินกันเลย
กลิ่นดีมาก
หมอคนชอบแซลมอนเยี่ยมเลย
เต็ม 10
ให้ 10 เลย ต่อมาเป็นข้าวทงคัตสึแล้วก็ยากิโซบะหมู อันนี้อยู่ที่ 169 บาท เดี๋ยวเรามาชิมข้าวทงคัตสึกันก่อนนะคะ โอเค เรามาชิมหมูทงคัตสึกันก่อน นี่ หมูโอเคเลยนะ ไม่เหนียว หมูให้เต็ม 10 อันนี้ข้าวน่าจะเป็นข้าวญี่ปุ่น มันคือข้าวไทย โอเคสำหรับทงคัตสึให้ 10เราย้ายฝั่งมายากิโซบะกันบ้าง อันนี้มีหมูด้วยนะ เรามาชิมตัวเส้นกันก่อน
ซูชิ
ตัวซอสค่อนข้างอ่อนอ่ะ อันนี้ให้9เรามาชิมหมูกันดีกว่า หมูให้8อะรสชาติมันแปลกไปหน่อย แต่ก็เป็นรสชาติที่ดีนะ มันอร่อยดีสำหรับ2เซตนี้เต็ม10ให้18
เอ้า
เอ้ย ให้8ให้8โอเคค่ะ เราลืมชิมถั่วแระเดี๋ยวเรามาชิมถั่วแระกันไม่เคยกินเลยน่ารักให้10เลย
อืม
ทงคัตสึข้างบนมันเป็นอะไร
ไข่
โอเค ถัดมาของเราดีกว่า อันนี้เป็นน่องไก่ย่างซอสเทริยากินะ อันนี้ราคาอยู่ที่118 บาท เรามากินกัน กันเลยเหรอ
เออเอายกขึ้นกันเลย
นี่
อือหือทั้งน่องทั้งอกทั้งปีก
อันนี้ให้10เลย เพราะว่าอร่อยแล้วซอสก็มีความเข้มอยู่ ถูกด้วย อันนี้กินกัน3คนคือแบบอิ่มเลยอะอยู่โอเคดีเต็ม10นี่ อันนี้เป็นช็อกโกแลตสอดไส้แบบถั่ว นี่ กินกันโอ้นี่ เต็ม10ครับ อร่อย มันพอดีด้วย มันไม่ค่อยหวาน นะ อันนี้นะ ต่อไปนะคะ คือชานมไข่มุก ที่มันไม่มีไข่มุกแล้วก็ไม่เหลือให้รีวิวต่อ <laughs> เหลืออยู่หยดหนึ่ง อันนี้คืออร่อยมาก ขวดละ 35 บาท ถ้าขวดใหญ่ก็ 75 บาท โอเค มาต่อไป อันนี้เป็นนมถั่วเหลือง เป็นรสองุ่น นี่มันอร่อย เขาบอกว่ามันอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาลองแกะกันก่อน โอเค แกะได้แล้ว
สวัสดีครับ
จึ๊บ
ผมยื่นฟ้องคดีผบ.ไปสองคดีครับ
ปึ๊บ
จะขอให้เปิดวันนัด
ลองกินดู มันไม่ได้เป็นแบบ
คดีหนึ่งใน
เหมือนนมเต้าหู้อ่ะ
อีกคดีหนึ่งข้าง
มันเป็นแบบ
พฤษภาเลยก็ได้ครับ
บอกไม่ถูก มันเป็นนมที่แบบเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นองุ่นเคียวโฮอยู่
จันทร์อังคารสักครู่นะครับ
ให้สัก7ลดความแปลกแล้วก็
จันทร์อังคาร
ยังไงก็ไม่รู้ความจริงนะคะยังมีรีวิวอีกเพียบเลยแต่ว่ากินไปหมดก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าไปจะซื้อมารีวิวเหมือนเดิมนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย